lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคลิปเจาะลึกทีม DoT ว่ามันน่าเล่นอยู่ไหมในคอนเทนต์ปัจจุบันของเกม Honkai Star Rail เพื่อเป็นการต้อนรับการ rerun ของ Kafka กับ Black Swan สองเจ้าแม่แห่งทีม DoT ที่ rerun มาพร้อมกันนะครับเรียกว่าถ้าอยากปั้นทีมนี้เนี่ยก็คือเปิดตัวนี้ตัวเดียวได้ครบทีมเลย วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าทีม DoT ในปัจจุบันนี้ใน meta ของ Star Rail เนี่ยมันน่าเล่นน่าเปิดคุ้มค่าอยู่หรือเปล่า พร้อมข้อดีข้อเสียจากประสบการณ์ที่เคยได้ลองเล่นทีมนี้มา ก็เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ได้ หรือผู้เล่นเก่าที่ยังไม่เคยมีทีม DoT และกำลังพิจารณาอยู่นะครับหรืออวยคุณแม่ Kafka หรือ Black Swan ก็ตามแต่ก็สามารถใช้ความคิดเห็นในคลิปนี้ ตัดสินใจได้นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปดูกันก็เช่นเคยนะครับฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กันหน่อยนะคนละจึ้งสามจึ้งนะแล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play ถ้ายังไม่ได้กดกันนะครับและสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเรากันเอาไว้สักครู่เดียวนะครับก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden Term Game มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Term Game เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นก็ขออธิบายในส่วนของ damage DoT เบื้องต้นก่อนสำหรับผู้เล่นใหม่หรือคนที่ไม่เคยเล่นทีม DoT มาก่อนเลยมันทำอะไรได้นะครับคือ damage ต่อเนื่องหรือ Damage Over Time หรือที่เราเรียกว่า DoT เนี่ยนับว่าเป็น debuff ประเภทหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นตอนถึง turn ของมอนนั่นเองนะที่สามารถแปะสมอนได้สองทีด้วยกันคือหนึ่งคือจะเป็นการโจมตีของตัวละครบางตัว ที่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะได้ จาก skill ต่อสู้บ้างจากเทคนิคบ้างจากท่าไม้ตายบ้าง จากตีต่อเนื่องบ้างก็คือติดได้หมดเลยนั่นแหละ และสองคือการเบรกศัตรูด้วยท่าที่อยู่บนหัวมอนน่ะก็สามารถแปะ debuff ประเภท DoT กับเป้าหมายได้เช่นกัน อย่างเช่นเราสังเกตเวลาเราเบรก debuff ธาตุไฟเป็นต้นนะเอาเราเอาตัวไฟแล้วก็ได้เนี่ยเบรกมอนที่แพ้ธาตุไฟมอนก็จะโดนเผาไหม้นั่นเองนะและพอถึง turn ของเป้าหมายที่ติด debuff อยู่ปุ๊บพอเริ่ม turn เขาก็จะโดน damage ทันทีตามชนิดของ DoT ที่เราแปะสมมติขึ้นเป็นตัวเลขสีตามท่านั้นๆนะหลักการทำงานก็จะประมาณนี้เลย ซึ่งประเภทของ damage ต่อเนื่อง DoT ในเกมตอนนี้เนี่ยก็จะมีเสียเลือดคือกายภาพ ลมเฉือนคือธาตุลมช็อตไฟฟ้าคือธาตุไฟฟ้า และเผาไหม้คือธาตุไฟ มีเพียงสี่ธาตุนี้เท่านั้นที่มี damage DoT นะ และการแปะ DoT ใส่มอนเนี่ยก็จะเป็นแยกของแต่ละตัวไปเลยคือของใครของมัน ไม่สามารถซ้อนทับกันได้ ส่วนความแรงของ DoT เนี่ยส่วนใหญ่มาจาก attack ล้วนๆเลยนะครับ แต่ก็สามารถทำให้มันแรงขึ้นได้อีกจากการที่ลด defense มอนหรือ buff ทะลวงการป้องกันการต้านของมอนเนี่ยก็สามารถทำให้ damage จาก DoT แรงขึ้นได้เหมือนกัน ทีนี้ใครบ้างที่จำเป็นในทีมที่เน้น damage แบบ DoT ประเภทนี้นะ ก็คือนั่นแหละที่เกริ่นไป สอง ตัวที่อยู่ในตู้ปัจจุบันก็คือ Kafka และ Black Swan นั่นเอง คือมีแค่ สอง ตัวนี้เนี่ยตัว damage ในทีม DoT ของคุณครบแล้วนะครับ เนื่องจาก Kafka มีความสามารถในการดึง DoT ทุกประเภทได้ และแปะเองได้ด้วย และเป็น damage หมู่ทุก skill เลยนะ เป็นตัว damage DoT ที่ดีสุดในเกมตอนนี้ และไม่มีวิแววว่ามีตัวที่เก่งกว่าออกมาในตอนนี้เลย วิธีปั้นเนี่ยก็ง่ายมากก็แค่ปั้น attack เยอะๆไปเลยอย่างน้อยสัก สามพันแปดร้อย บวกๆกับ speed ให้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถ้ามี แอล ซี ประจำตัว แต่ Kafka เนี่ย แอล ซี ประจำตัวก็ถือว่าดีมากนะ เพราะว่า แอล ซี มันมีเอฟเฟกต์หนึ่งชื่อว่า Erode โดยเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยนับว่าเป็น DoT ประเภทหนึ่งด้วย ก็เลยทำให้ Kafka สามารถแปะ DoT ได้สองอย่าง พร้อมกันเลยนะเอาจริงเอฟเฟกต์มันก็คล้ายๆคือคือกับการช็อตไฟฟ้านั่นแหละ แต่มันเขียนคนละชื่อ ก็เลยนับว่าเป็นคนละประเภท และการมี แอล ซี ประจำตัวเนี่ยก็ทำให้ Kafka ไม่ต้องทำ speed เยอะมากด้วยเพราะตัว แอล ซี บวก speed ให้ด้วยนะ ส่วน Black Swan ครับตัวนี้ก็เป็น Sub DPS ที่แปะ DoT ได้อย่างดีนะมอนมาในสนามปุ๊บโดนแปะไพ่เลย แถมลด defense มอนได้ด้วย ถ้าไม่ตายเนี่ยทำให้ damage DoT แรงขึ้น และมี damage ส่วนตัวที่ค่อนข้างแรงมากจากพรสวรรค์ ก็เลยทำให้เป็นคู่ combo ที่โอ้โห perfect จัดๆของทีม DoT ตอนนี้นะ วิธีปั้นของ Black Swan เนี่ยก็ไม่ยากเช่นกัน หลักๆคือทำอัตราสร้างสถานะหรือ Effect Hit Rate ให้ถึงประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ attack เนี่ยไม่ต้องเท่า Kafka ก็ได้อย่างน้อย สามพัน นิดๆก็พอ สามพันสามร้อย อย่างเงี้ย ที่เหลือก็ลง speed ไปเลยนะ speed หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ก็ยิ่งดี หนึ่งร้อยหกสิบ นี่คือเทพบ้าเทพบอนะฮะ โดยความที่ damage DoT จาก Black Swan ก็มีหลายแหล่ง Kafka เนี่ยก็ดึง DoT ของตัวเองได้ ดึง DoT ธาตุลมของ Black Swan ก็ได้ และ Black Swan ก็เหมือนอารมณ์เหมือน buff ให้ damage จาก Kafka แรงขึ้นด้วย ก็เลยเป็นคู่ combo ที่ลงตัวที่สุดของทีม DoT ตอนนี้แล้ว คือไม่มีตัวไหนดีกว่านี้แล้วนะ คือคู่นี้มันคู่แท้กันจริงๆในช่วงนี้นะ แล้วก็ปั้นมายาทั้งคู่เลย เพราะว่าทีม DoT เนี่ยเสน่ห์หลักของมันก็คือ มันไม่สนใจ crit rate และ crit damage เลยนะฮะ ทีนี้พอมี สอง ตัวนี้แล้วเนี่ยตำแหน่งที่เหลืออีก สอง ตัวเนี่ยเป็นตัวไหนได้บ้างอ่ามาดูตำแหน่งตัว buff ตัวประสานในทีมนี้กันบ้าง choice ที่ดีที่สุดก็คือ Ruan Mei นะเพราะช่วยให้เบรกมอนได้ไวมากขึ้น มี buff speed ให้ มี buff damage ทะลวงต้านทานทุกประเภท แถมเวลาใช้ท่าไม้ตายเนี่ยทำให้มอนล้มซ้ำได้นะครับ และในจังหวะที่มอนมันกำลังจะลุกขึ้นน่ะมันโดน damage DoT ด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามันโดน damage DoT สองต่อโดยที่มันไม่ตีเราอ่ะ เพราะฉะนั้น Ruan Mei เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากของ DoT มานานแล้วจนปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ แต่แต่แต่ Ruan Mei หลังๆเนี่ยก็ไปเล่นกับทีมเบรกเนาะได้ดีกว่านะเพราะฉะนั้น Ruan Mei เนี่ยก็เล่นกับทีมนี้ได้ แต่พอเล่นกับอีกทีมนึงได้ดีกว่า ทีมนี้ก็เลยเหมือนโดนแย่งของเล่นไปนั่นเอง <laughs> เพราะฉะนั้นมีอีกตัวหนึ่งครับที่เพิ่งเป็น meta ช่วงนี้เลยโอ้โหตัวนี้พุ่งทะยานมาแรงมาก นั่นคือโรบินนั่นเอง เพราะสามารถแจก buff attack ได้เยอะมาก และอย่างที่บอกในช่วงต้นเนี่ย damage DoT มันแรงตามค่า attack เพราะฉะนั้นโรบินเนี่ยก็คือ buff damage DoT ตรงๆได้เลยนะแถมโรบินมีดึง turn ทั้งทีมด้วยทำให้ Kafka และ Black Swan เนี่ยมาทำ damage แล้วก็แปะ DoT ดึง DoT ได้อีกรอบนึงเลย อาจจะมีปัญหานิดเดียวคือเรื่องแต้ม skill ไม่พอเวลาเอาโรบินมาเล่นกับตี้นี้ เพราะฉะนั้นตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว กันตายอ่ะ อาจจะต้องเป็นตัวที่ไม่กินแต้ม skill เลย เช่นหลัวฉา หรือเวนเจอรีนเป็นต้นนะฮะ แต่เวนเจอรีนก็ไม่ค่อยเหมาะกับทีม DoT นะเวนเจอรีนมันเหมาะไปเล่นกับทีม follow up attack มากกว่า หรือทีม Acheron มากกว่านะฮะ อีกหนึ่งข้อดีของโรบินคือ Kafka เนี่ยสามารถมี follow up attack ด้วยการยิงปืนนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกิมมิคเล็กน้อยที่ทำให้ Kafka เนี่ยกลายเป็นว่าช่วยโรบินเติมพลังงานได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าถามว่า Ruan Mei กับโรบินในทีม DoT มันดีกว่ากันยังไง จริงๆเนี่ย Ruan Mei เล่นง่ายกว่านะ แต่ด้วยความที่ Ruan Mei มันฮิตมากมันยืดหยุ่นกว่ามันเอาไปเล่นทีมอื่นได้ง่ายกว่า Robin เนี่ยก็เลยเป็นตัวเลือกที่ดีมากเช่นกันคือแทบจะสูสีกันเลย damage โดยรวม Robin เนี่ยแรงกว่าด้วยนะครับซึ่งก็แล้วแต่ชอบเลยจะเอาแรงหรือจะเอาง่ายๆหรือเอาจริงคือไอเดียมีอีกตี้หนึ่งที่เล่นตัวไหนอ่ะก้าวอีกตัวหนึ่งใส่ทีม DoT ไปเลยนะอันนี้คือข้อดีของทีมที่ไม่ได้ fix ตัว support นะและเอาจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตัวประสานก็ได้มันมี choice อื่นอีกคือถ้าใครไม่มีตัวประสานสองตัวนี้เนี่ยไม่มีทั้ง Ruan Mei และไม่มีทั้ง Robin ด้วยในตำแหน่งที่สามนี้นะเราสามารถใช้ Acheron อี ศูนย์ แทนได้เลยนะเพราะอะไรเพราะเงื่อนไข Acheron เนี่ยต้องการตัวลบล้างในทีมอย่างน้อยสองตัวนะไม่นับตัวเองถูกไหมถ้าเป็น อี ศูนย์ นะเพราะฉะนั้น Kafka กับ Black Swan เนี่ยคือเข้าล็อกเลยนะตรงสองตัวเลยแล้วถามว่าสองตัวนี้แปะ debuff ได้ไหมแปะได้ทั้งคู่เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าไอ้สองตัวนี้เนี่ยก็ช่วยแปะ debuff เติมเกจทำให้ตายให้กับ Acheron ได้ค่อนข้างเร็วเลยด้วยนะครับทำให้ทีมนี้เนี่ยมี damage สองต่อคือ damage DoT จาก Kafka Black Swan และ damage สดจาก Acheron ด้วยซึ่งแน่นอนว่า Acheron จะไม่ได้ปาดแรงเท่าไหร่เพราะตัวละครที่เหลือสองตัวไม่ได้มา buff เจ๊แกนะ ไม่ได้ปาดโอ้โหเป็นหลักแบบหลักแสนหลักล้านเหมือนมีซิลเวอร์วูฟเพล่าชล defense ให้อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ใช่มันจะปาดมาลงแต่มันจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็ได้ damage เสริมมาเพิ่มเติมแทนซึ่งทีมแนวนี้เนี่ยใช้ลงบางทีพวกลง Simulate Universe หรือลงคอนเทนต์ที่มันมี buff เฉพาะทางต่างๆได้ค่อนข้างดีนะ แล้วพอมาพูดถึงพวกตัว save ทีมตัว heal ตัวโล่เนี่ยจริงทีม DoT ตัวไหนเหลือใช้ได้หมดเลยนะครับอาจจะเป็นตระกูลที่บวก cri ก็อาจจะมีความเหมาะสมไม่เท่าตระกูลที่ไม่ได้บวก cri ตระกูลบวก cri อย่างเช่นฟู่ฉวนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะหรือแม้แต่เวนเจอรีนนะก็จะเข้ากับทีมที่เป็นใช้ stat ได้อย่างคุ้มค่าอย่างเต็มที่มากกว่าแต่อย่างทีม DoT เนี่ยจะมีตัวหนึ่งที่ดีเป็นพิเศษก็คือ Huohuo นะครับเพราะถ้าไม่ตายของน้อง Huohuo เนี่ยสามารถฟื้นพลังงานได้และ buff attack ได้ด้วยก็เลยกลายเป็นตัว heal ที่เป็นดีเป็นพิเศษสำหรับทีม DoT เพราะ buff มีประโยชน์สำหรับทีม DoT ทุกอันเลยนะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยบอกเลยว่าไม่เป็นไรเลยสักนิดเดียวอย่างไอดีผมเองเนี่ยก็ไม่มี Huohuo ก็ไม่ได้มีปัญหาในการเล่นเลยนะไม่เคยมีนะ อ้าวแล้วตัวสี่ดาวล่ะครับผมเล่นได้ไหมอ่ะตัวสี่ดาวสายลบล้างที่เป็น DoT เช่นซัมโปลูก้ากวนเหนเฟินเนี่ยน้องกุ้ยเนี่ยเอาจริงก็ไม่แนะนำนะเพราะมันสู้ Kafka กับ Black Swan ไม่ได้และถ้าจะปั้นสี่ตัวมาเพื่อเล่นทีม DoT โดยที่ไม่เปิด Kafka อย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยคุ้มขนาดนั้นอยู่ดีนะ และตัวใหม่ล่าสุดครับอย่าง Jiaoqiu เนี่ยก็เล่นทีม DoT ได้ดีเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีสุดขนาดนั้นนะเพราะ Jiaoqiu มันเกิดมาอวย Acheron ตัวเดียวเท่านั้น <laughs> ซึ่งถ้าจะมาเล่นทีม DoT เนี่ยจริงๆก็คือบังคับนิดหน่อยว่าต้องมี อี สอง ถึงจะเล่นได้ดีนะแต่เราตรงๆถ้ามี Jiaoqiu เนี่ยก็เอาไปเล่นกับ Acheron เถอะ แต่ถ้าไม่มี Acheron เนี่ยก็ไม่ต้องเปิดมาหรอกนะฮะเพราะว่าถ้าไปเล่นกับทีมนั้นน่ะจบ เอ็ม โอ ซี ได้ไวกว่าทีม DoT เยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นสรุปทีมแนะนำมีอะไรบ้างก็ที่พูดไปเนี่ยก็คือ Kafka Black Swan ยืนพื้นสองตัวใช่ไหม choice แรกก็คือ Ruan Mei นะอันนี้คือเล่นง่ายถ้ามอนมันเบรกง่ายๆ Kafka Black Swan ก็เบรกมอนดีทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นไปได้หมดเลยที่แพ้ไฟฟ้าแพ้ลมนะ ส่วน choice ที่สองคือ Robin ทีมนี้เนี่ยก็จะไม่ได้พึ่งการเบรกเท่าทีมบนและ damage DoT แรงมากๆด้วยจบคอนเทนต์ไวขึ้นแต่ต้องบริหารแต้ม skill ดีๆหน่อยนะแล้วก็ทีมที่สามคือเป็น Acheron เป็นตัวเสริมเข้ามา ซึ่งมันเหมือน damage สามตัวนั่นแหละ damage ไม่ได้สุดมากไปทางใดทางหนึ่งแต่ว่าทำได้เรื่อยๆซึ่งทีมนี้เนี่ยเหมาะกับไอ้พวกเวลา Simulate Universe แล้วเรามี buff หลายๆทางมาผสมผสมกันอ่ะอันนี้เหมาะแต่ถ้าเป็นคอนเทนต์ทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นไปเฉพาะทางไปเลยดีกว่า Acheron ก็เป็นตี้อวย Acheron ไปเลยดีกว่า แล้วก็ทีมสุดท้ายคือใส่เป็น Jiaoqiu อี สอง ซึ่งค่อนข้างแพงแต่ว่า damage แรงจริงๆ เพราะ อี สอง เนี่ย มันทำให้ Jiaoqiu เนี่ยติดตัว DoT เนี่ย ตัวคูณเยอะขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแรงเวอร์มากเลย Kafka ดึง damage ตรงนี้ได้ด้วยนะฮะก็จะมีประมาณเนี่ยแหละสี่ชุดนั่นแหละสำหรับทีมแนะนำซึ่งที่แนะนำอันนี้เนี่ยคือมันเป็นทีม top top จริงๆนะคือเล่นได้แบบเล่นได้อย่างโหดๆเลยเอาจริงทีมแบบเหมือน budget หรือทีมผสมผสมเนี่ยมันก็ยังมีอีกเช่นในพวกตัว DoT สี่ดาวเนี่ยมันก็พอจะเอามาใส่ใส่ได้หมดแหละนะฮะ แล้วก็ทีนี้คอนเทนต์ที่ใช้ได้ล่ะมีอะไรบ้าง คือข้อดีของทีม DoT เนี่ยคือมันก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะ เช่น ถ้าเป็นโหมด Memory of Chaos หรือ เอ็ม โอ ซี เนี่ยทีม DoT จะใช้งานได้ดีกับทุกรอบเลย เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันมีมอนแพ้ลมแพ้ไฟฟ้าเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยแน่ๆโอกาสเยอะเลย แล้วก็ เอ็ม โอ ซี เนี่ยมอนมันจะกำลังดี มันจะมีบอสตัวใหญ่ แล้วมีมอนตัวเล็กๆมาอีกนิดหน่อย ซึ่งทีม DoT เนี่ยยืนพื้นด้วย Kafka Black Swan เป็น damage หมู่ทั้งคู่นะครับ แล้วบางทีเนี่ยเล่นกับมอนที่ไม่ได้แพ้ธาตุเราก็พอผ่านได้แต่ว่าอาจจะกิน cycle เยอะหน่อย แล้วก็เล่นยาก แต่ถ้ามอนมันแพ้ตรงธาตุอ่ะอันเนี้ยจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะสำหรับ เอ็ม โอ ซี นะ ส่วน Pure Fiction เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ เพราะอย่างที่บอก Kafka Black Swan มี damage หมู่หมดเลย เคลมมอนค่อนข้างไว ตัวที่จี๊ดหลักๆ แบบเก่งมากๆในโหมดนี้คือ Black Swan เพราะว่าพอมอนเข้ามาปุ๊บมันแปะไพ่ที่เป็นเหมือน Damage Over Time อ่ะทันทีเลยแล้วเวลา Black Swan มันได้ stack เยอะๆหน่อยอ่ะไพ่มันเผาหมู่ได้ด้วย คือเผาตัวข้างๆได้ด้วย เพราะฉะนั้นดีมากนะทีม Kafka Black Swan เนี่ยดีค่อนข้างดีมากใน Pure Fiction เช่นเช่นกันนะ แล้ว Pure Fiction หลายๆรอบเนี่ยมันมี buff อวย DoT ด้วยอ่ะโอ้โหถ้ามี buff อวยนี่เขาจงใจให้เราเล่นตีนี่แหละ คือชิลมากคือปล่อย auto ผ่านได้แน่ๆเลยนะ ส่วนโหมดสุดท้ายครับคือ Apocalyptic Shadow คอนเทนต์นี้เนี่ยมันเน้นการเบรกมอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงนะผมว่าโหมดเนี่ย มันไม่ได้เน้นหรอกว่าทีมสายไหนเป็นหลักแต่ว่ามันต้องมีทีมที่ตรงธาตุมอนหรือไม่ก็แปะจุดอ่อนได้พวกไฟฟลายเงี้ยเพราะก็จะยืนพื้นกว่า เพราะฉะนั้นถ้า Apocalyptic Shadow เนี่ยก็ต้องดูจริงๆแล้วว่ามอนแพ้ไฟฟ้ากับลมหรือเปล่า ถ้ามอนแพ้ไฟฟ้ากับลมเนี่ยก็เข้าท่าอยู่พอได้สองตัวนี้เบรกค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเกิดไม่ไม่ตรงธาตุก็คืออย่าเล่นเลยเล่นตัวอื่นดีกว่านะ เพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ยจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับเด่นมากแต่ว่ามันก็ไปได้ทุกทางนะ เหมือนเป็นทีมสำรอง ทีมทางเลือกที่ดี หรือเป็นทีมที่ สอง ที่ดีทีมที่ สาม ที่ดีสำหรับ ไอ ดี ไหนที่มีสมมติจัดเต็ม สอง ทีมแล้วเนี่ยทีมนี้เนี่ยก็นับเป็นทีมที่ สาม ที่ค่อนข้างดีเช่นกันเพราะว่าเวลามัน เหมือนกับยืดหยุ่นแทนๆกันได้นะฮะ โดยสรุปวิเคราะห์เจาะลึกข้อดีข้อเสียของทีม DoT ณปัจจุบันนะก็คือนั่นแหละคุณแม่ Kafka และเจฟ Black Swan นะ ข้อดีที่หนึ่งครับสามารถใช้กับมอนได้ทุกท่าโดยไม่จำกัดขนาดนั้นว่าต้องตรงหัวมอนนะ เพราะ damage DoT เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับหลอดเบรก ไม่จำเป็นต้องเบรกเลยก็สามารถฆ่ามอนได้ บางทีเนี่ยไม่เบรกเร็วกว่าด้วยซ้ำเพราะไม่เบรกมอนได้ turn บ่อยไง <laughs> พอเบรกมอนมันถูก delay turn ออกไปไหมเราต้องการให้มอนได้ turn บ่อยๆเพื่อที่มันจะได้โดนเผา แต่แน่นอนเราก็ต้องมีตัวยื้อที่ค่อนข้างดีเหมือนกันก็ต้องฮิวสู้มอนได้นะ แล้วก็ข้อ สอง คือความยืดหยุ่นนั่นเองนะคือเจอกับมอนท่าไหนก็ได้ แล้วก็คอนเทนต์รูปแบบไหนเนี่ยก็ก็มักจะไปได้แบบมอนบอสตัวเดียวมอนหมู่เยอะๆ Pure Fiction ก็ไปได้หมดนะทุกคอนเทนต์เลยนะ และถ้าจะไปไอ Apocalyptic เนี่ยก็อย่างน้อยขอแค่มอนมันแพ้ธาตุตรงหัวซะหน่อยก็ไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เป็นข้อดี แต่ทีนี้ข้อเสียครับ ก็มีไม่น้อยนะ ข้อหนึ่งก็คือ damage ค่อนข้างช้านะ เพราะว่าต้องถึง turn ของมอนก่อน damage มันถึงจะทำงาน หรือต้องมี Kafka นั่นแหละที่ช่วยดึง DoT ได้ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเสียเวลาใส่แปะ DoT ใส่มอนก่อนอยู่ดี ถึง damage จะแรงแต่ว่าเวลาเจอมอนเล่นได้เยอะเนี่ยก็จะดูแอบช้านิดหนึ่งนะ สามารถแก้ปัญหาได้โดยใช้เงินนะยัดพวกตัว buff ห้าดาวเข้าไปนะ <laughs> Ruan Mei หรือ Robin เงี้ยก็จะเร็วขึ้นนิดนึงละ ทีนี้สองครับคือ ถ้าเจอมอนล้าง debuff ได้นี่คือจบเลยนะ จบอวสานตีนี้เลย <laughs> คืออย่างที่พูดไปช่วงต้นน่ะคือ DoT เนาเป็น debuff เพราะฉะนั้นถ้าอีกหน่อยมอนมันสามารถล้างออกได้เหมือนเหมือนเราอ่ะเหมือนพวกตัว heal หลายๆตัวมันล้าง debuff ที่มอนแปะเราออกได้อ่ะ โอ้โหจบเลยนะจบอวสานเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจะมีเหมือนกับเหมือนกิมมิคอันตรายอยู่ของเกมเนี่ยซึ่งมันก็มีโอกาสถูกไหมล่ะที่มอนมันจะล้างอะไรต่างๆของตัวเองออกได้โดยเฉพาะไอ้พวกบอสอ่ะก็มีเหมือนกัน และสุดท้ายข้อสามเนี่ยจะบอกว่าเป็นข้อเสียไหมไม่เชิงเป็นข้อจำกัดแล้วกัน ก็คือตัวเลือกให้เล่นเนี่ยยังมีไม่มากนะสังเกตทุกทีมเนี่ยมันยืนพื้นหมดคือ Kafka Black Swan คือถ้าจะเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งออกไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสองตัวนี้เนี่ย แทบจะเล่นไม่ได้แล้วนะส่วนตัวที่เหลือเนี่ยมันแทนไม่ได้อะเพราะว่า damage มันต่างกันเยอะเกินไปแทนขำๆได้แต่ถ้าจะแทนมาเอาคอนเทนต์จริงจังเนี่ยแทนไม่ได้นะ Jiaoqiu เนี่ยต่อให้มันมาเล่นกับทีมต่อได้แต่ว่ามันก็เป็นตัวเสริมนะคือก็ต้องมี Kafka Black Swan ยืนพื้นก่อนอยู่ดีถึงจะเอา Jiaoqiu มาลงแล้วก็ค่อนข้างเก่งเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยเหมือนกับเพชรสีทองเนี่ยหลายตัวอยู่ตัวห้าดาวอย่างน้อยก็สองตัวแล้ว ใครที่มีมาแล้วเนี่ยก็เลยถือว่าดีก็ยินดีด้วยแต่ใครที่ยังไม่มีเลยสักตัวเนี่ย ก็ไม่ถึงกับแนะนำขนาดนั้นถ้าไม่ได้อวยนะ แต่ย้ำอีกทีว่าถึงแม้มันจะมีความจำกัดเนี่ยทีมนี้ก็ยังเป็นทีมที่ยืดหยุ่นและผ่านคอนเทนต์ได้แบบค่อนข้างตลอดเลยนะ เอ็ม โอ ซี นี่ผ่านได้ทุกรอบอะถึงแม้จะกิน cycle เยอะหน่อยแต่ผ่านได้และทีมนี้เนี่ยมันก็จะมีแววคือแน่นอนมันมีแววที่โอเคถ้ามอนล้าง debuff ได้คือจบใช่ไหม แต่มันก็มีแววหุ้นขึ้นอีกเหมือนกันนะคือถ้าเขาออกตัวลบล้างที่เก่งขึ้นมาในอนาคตอะตัวเผาๆอะทีมนี้ก็จะเก่งขึ้นด้วย แต่ต้องรอตัวใหม่ที่มันเป็นตัวเพื่อสายนี้จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่กึ่งๆแบบ Jiaoqiu ที่ไอ Jiaoqiu มันออกมาแปะ debuff เพื่ออวย Acheron อะไม่ได้มาอวยทีมนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอนาคตก็เชื่อว่าทีมนี้จะสามารถพังงานขึ้นกว่านี้ได้อีกแน่นอนนะดูจาก buff บางรอบของ Pure Fiction และ เอ็ม โอ ซี ที่อวย Damage Over Time แบบตรงๆตอนนี้เนี่ยก็ใช้ Kafka Black Swan วนไปก่อนรอตัวใหม่ใครอยากเปิดทีมนี้ตู้ตัวนี้ก็พร้อมนะอาวุธกับตัวทั้งคู่เลยส่วนตัวเนี่ยผมใช้ Kafka Black Swan กับอาวุธสี่ดาวทั้งสองตัวนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะผมว่าโอเคด้วยซ้ำของ Kafka ผมใช้ Good Night Sleep Well เพื่อเพิ่ม damage นะแล้วก็ของ Black Swan เนี่ยผมใช้ไอ้ Light Cone ซัมโปอ่ะ ได้ effect hit rate ด้วยแล้วก็เพิ่ม damage DoT ด้วยคือลงตัวมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างดีนะสำหรับตัวห้าดาวที่ไม่ได้ต้องจำเป็นต้องใช้อาวุธสำหรับผมเนาะ สุดท้ายสรุปทีม DoT ยังน่าเล่นอยู่ไหมคำตอบก็คือยังน่าเล่นได้อยู่แต่ว่าอาจจะไม่เท่าเมื่อก่อนก็อยู่ระดับกลางๆนะครับถ้าคุณมีตัวใดตัวหนึ่งคือมี Kafka หรือ Black Swan เนี่ยเปิดอีกตัวดีไหมก็น่าเปิดนะถ้ามีตัวหนึ่งแล้วแต่ถ้าไม่มีเลยสักตัวหนึ่งเนี่ยก็ แล้วอวยตัวอื่นด้วย ก็ไม่แนะนำนะก็ไปเล่นทีมอื่นได้ เพราะมันมีทีมอื่นที่จบคอนเทนต์ได้เร็วกว่าทีมนี้อีก จบได้เหมือนกันนะ ตัวเลือกตัวนี้น้อยไปหน่อย ซึ่งเราสามารถรอตัว DoT โกงๆอีกกว่านี้มาในอนาคต ค่อยเปิดก็ยังทัน อย่างเช่นถ้าเกิดทำให้ damage DoT มาติด cri ได้นะโอ้โหบ้าบอไปเลยนะ ก็เชื่อเลยว่าทีมนี้เนี่ยในอนาคตจะกลายเป็นอีกทีมหนึ่งที่เล่นสนุก และเก่งขึ้นได้กว่านี้อีกอย่างแน่นอนนะครับ และนี่แหละคือการวิเคราะห์เจาะลึกว่าทีม DoT ยังน่าเล่นอยู่ไหมใน Star Rail patch ปัจจุบันนั่นเองนะก็เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะใครที่เป็นกองอวยคุณแม่ Kafka เนี่ยและคิดว่าอนาคตเนี่ยจะต้องมีตัวแบบไหนมาให้ทีมนี้เก่งขึ้นอีก ก็ลองคอมเมนต์มาแชร์ไอเดียกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาจนจบถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องแล้วก็เพจด้วยนะถ้ายังไม่ได้กดนะครับและอยากดู topic ไหนก็คอมเมนต์มาเสนอแนะได้เช่นกันเลย วันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย